เก่าเวลาเดิม ได้มาแล้วตัวเป็นๆ กุ้งเป็น แต่ก็ย่างเรียบร้อย <laughs> นี่นะ เดี๋ยวเราลองชิมดูดิว่ามัน รสชาติจะดีไหม นะ ตัวใหญ่ๆกันแบบนี้เลย เมนูเย็นนี้ อืม นี่เรามาเตรียมไว้นะครับ อันนี้ก็คือปลาหมึก อันนี้ปลาหมึกอะไรนะคะ
หนวดปลาหมึกกระดอง
อ๋อนี่หนวดปลาหมึกกระดองนะครับ
ค่ะ
อืม
ทำความสะอาดเรียบร้อย
ว้าว ไม่ต้องสืบว่าเมนูอะไร วันนี้เราลงทะเล โอ้ อันนี้ตัดตัด ตัดขาตัดกล้ามเรียบร้อยนะครับ ดูน้ำมันมัน อื้อหือ ซูมเข้าไป นี่กุ้ง แล้วก็นี่ ของน้อง พลกับของพี่ชิสา วันนี้รับรองว่าเด็ดแน่นอน เตรียมตั้งแต่เที่ยง แล้วน้ำจิ้ม คงไม่ต้องบอกว่าสูตรที่ไหน นี่มันน้ำจิ้มครัวรุ่นนี้ชัดๆ น้ำจิ้มซีฟู้ดรสเด็ดนะครับ รับรองว่าเย็นนี้ ไม่ผิดหวัง นี่น้ำจิ้ม อันนี้ยังไม่ประกอบร่างนะครับ อันนี้ตำไปแล้ว เหลือต้องผสมส่วนผสมพิเศษ นี่คือมะนาว นี่คือ ถั่ว ตำถั่ว เราใช้ ถั่วที่ส่งตรงมาจากนิวซีแลนด์ นี่ฮะ เดี๋ยวผสมแล้วก็เย็นนี้ไปกินกันเลย ที่เก่าเวลาเดิม นี่หน้าบ้าน
วันนี้ของเด็ดเลยนะเนี่ยวันเนี้ย
อันนี้เด็ดเลยอ่ะ
เด็ดมากๆครับ
ไหนลองไปดูสิ นี่ จุ้งสดสดจุ้งจุ้งจุ้ง ตัวใหญ่ๆเลย
นี่
นี่ เดี๋ยวเราจะย่างกันที่ เตานี้ นี่เรา ไฟเรียบร้อย เดี๋ยวลงมือย่างกันเลย นี่ ในกุ้งเราก็ใส่เนยไปด้วย จะได้หอมๆเลยวันนี้ สุดยอด นี่เรามีครบนะวันนี้ปลาหมึก ซีฟู้ดก็คือปลาหมึกกับกุ้ง แล้วก็มีหมูด้วย
หอมมาก
โอ้ยไฟลุกแล้ว แล้วซ่อม
หนวดปลาหมึกใหญ่ๆมาแล้วค่ะ
น้ำหุ่น
หนวดปลาหมึกใหญ่ๆมาแล้วค่ะ
ๆสองสามสี่
เออ
หนวดหมึก จิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด
อารมณ์มาตอนนี้แหละไม่แบล็กไปได้แล้วนะ เอาหมูไม่กินกันนะคะลูก
กินหมู
ขออนุญาตใช้มือนะคะ อร่อยอ่ะ แตง กินแบบบ้านๆเอามาสำลัก
น้ำน้ำเอาน้ำ อือหือฟินเวอร์
มาครับซีฟู้ด วันนี้ลงทะเล ทั้งกุ้งทั้ง ปลาหมึกนะครับ แล้วก็มี หมูสามชั้น ของพี่เมลกับน้าเพลิน มาลองกินดูซิ ขออนุญาตใช้มือนะฮะ
เดี๋ยวถึงที่ครับ
เดี๋ยวพื้นที่นะ นี่นะ โอ้ย ปลาหมึกลองปลาหมึกก่อนแล้วกันนะ โอ้ <laughs> ไง อืม
แซ่บอยู่บ่
ปลาหมึกนุ่มนุ่ม ไม่เหนียวอ่ะ อร่อย
ฝีมือใครคะ
ครัวรุ่นนี้
ครัวรุ่นนี้ไม่ผิดหวัง อืม กินกับแตงญี่ปุ่น สามชั้นเหรอ
สามชั้นนะ
โอ้ยร้อน ของฉันอร่อยมากเลย
อืม นี่กิน
หนังก็นิ่มด้วย
น้ำจิ้มตำเอง ไว้ใจได้ ไม่ผิดหวัง กินข้าวกันนะ อืม
อร่อยมาก
ชอบไปเลย
วันนี้หมูขายดีนะเนี่ย หรือว่า
อุ้ยชิ้นนี้น่ากินมาก
อ่ะอีกนิดนึงนะ
สุกยัง
เยอะอะไรยังยังเพิ่งกลับ
อันนี้สุกยัง
แล้วเรา
เดี๋ยวกินคำสุดท้ายก่อน
ไว้ โทษที
โห กินที่น้ำ
ร้อนทั้งอร่อย นี่ ปลาหมึกอีกชิ้น
นี่กุ้ง
เนื้อเด้ง
มาแล้วเหรอกุ้งมาแล้วเหรอ
ๆกุ้งพระเอกมาแล้ว
มาแบบไม่บอกไม่ต้องไปนั่งไกลไกลถึงอโยธยา
โอเค
นะ
กุ้งนะเนี่ยเนื้อเด้งเด้ง
เริ่มแล้ว
อื้อหือ
เริ่ม เข้าสู่ยุคสมัยอยุธยาแล้วกินมือ กินมันกุ้ง
มันเน้น
ไม่ลองกิน เขาบอกข้าวคลุกมันกุ้งแล้วหยอดน้ำจิ้มซีฟู้ดอร่อย
ๆอืม
แต่หนูไม่เคยลอง
ไม่รู้ว่า ไปแล้ว อืม
มันกุ้งไปเรียบร้อย
อืม
อาบน
หนูรู้ไหมว่าทำไมแม่ถึงอยากกินอ่ะ เพราะแม่ดูบุพเพไง
ไม่บุพเพคิวยาก่อนบุพเพยังไม่ถึงเพิ่งจะถึง บนอย่างเราก็ผ่านแล้วเราอยากกิน
เอามา
อ๋อแล้วแกะให้ฉันเอาหมดอ่ะ
กินไหวไหม
อือหืออันนี้พ่อนะพ่อ
ไหวอยู่แล้ว
เอาไปใกล้ๆกล้องเหรอ ตัวนี้สวย
อืม
ได้
โอ้โหมีดูดนิ้วด้วย
มันเอาไหม
ป๊าป๊าเจอเจอเจอเลย
สองตัวนี้
จะไป
อันนี้ให้ให้ป้าก่อนนะ
ของพ่อ
ใช่ นี่
ได้มาแล้วตัวเป็นๆกุ้งเป็น แต่ก็ย่างเรียบร้อย <laughs> นี่นะ เดี๋ยวเราลองชิมดูดิว่ามัน รสชาติจะดีไหม นะ อื
อื
ม
ม
อืม ไม่ผิดหวัง สุดยอด เงียบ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 
น่ากินน่ากิน
เกินเกินกล้องแล้วอ้วน
ไม่เกินหรอกเนี่ย
โอ้โห
อืม
โอ้โห พระเอกของงานเหรอ สุดยอด
นุ่มเด้งดึง
เอาไปอีกตัวนึงก็ได้
กัดเป็นปะเนี่ย ตรงเนี้ย
มันก็บาคือคืออะไรอย่างนั้นอ่ะ
แค่นี้มั้ง
นี่มันกุ้งนะเนี่ยมันกุ้ง
อืม สุดยอด ไหนลองดิ โอ้โห อร่อย
สุดยอด
อ่ะเอาอีกอันหนึ่ง อื้อหือ
คุณ ไม่เหมือนกุ้งที่เรากินครั้งก่อนเลยนะ
ทำไมอ่ะ
เนี่ยมันย่างกินครั้งก่อนแบบนี้แหละมันชิ้นตัวใหญ่เหมือนกันมันมีกลิ่นมันแปลกๆแต่นี่มันอร่อย
อืม เออนี่มันสด สด
ทาแล้วทำไมกลิ่นขี้โคลนกลิ่นน้ำโคลน
สดหรืออะไรไม่รู้
คราวนี้แม่ล้างตั้งหลายรอบ
แต่อร่อย
มีตัวหนึ่งอ่ะ กัดแม่ไปอ่ะ หนีบแม่ไว้
มีตัวหนึ่งเหมือนกัน
อืม
ที่มัน
<laughs> พ่อบอกมันกระเด็นออกมาข้างนอก
มันอยู่ตรงประตูทางออก
แล้วแม่ก็ไม่เห็น
ข้างหลังบ้าน
อืม
สงสัยมันจะคลานออกมั้ง
สงสัยตัวที่เมียบอกมันดีดอ่ะ
อืม มันสู้ชีวิตมาก
ขอบคุณนะครับที่รับชมคลิปนี้จนจบ
อืมวันนี้ก็ทั้ง อร่อย ทั้งร้อนแต่ก็อร่อย
อร่อยมากๆด้วย
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หรือว่ากดติดตามช่องให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ